ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
พรชัยมาเลย คิดหอด
เจ้าของผลงานเพลงปิเปิดแป้ง
กินแป้งแห่งความหลัง
อ่ากลิ่นแป้งแห่งความหลัง
พรชัยวรรณศรี
พรชัยวรรณศรีครับประธานผู้มีเกียรติ
ยังหล่อเหลาเหมือนเดิมนะครับ แม้วันเวลาจะผ่านไปการเวลาฆ่าเขาไม่ได้ เพราะรีเจนซี่
คนละเรื่อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องบ้านเฮาครับผม พี่น้องไทยบัวขาวสุขคนครับ คือทอดอย่างแห้งเมื่อเห็นปองแป้งที่เจ้าเคยทาได้กลิ่นแป้งหอมลอย มา ให้คือเทนหน้าอำลำอำลำ แป้งปองรุ่นนี้ ที่คนดีใจทาประจำอายเคยแอบหอมแก้มงามยามคำคำหอมตำหัวใจ
กลางวันไม่น่าร้องดี
หลายปีผ่านไป จังได้จังได้เป็นไปหลายต่างกลิ่นแป้งกลายเป็นความหลัง ไปรับตาสั่งใส่สู้อยู่สาย อายกลืนน้ำตาผู้ข่าวมาว่าเจ้ามีไหม เมื่อรู้ข่าวความเคลื่อนไหวบาดหัวใจ อายคนแฟนเก่าเจ้าทาแป้งหอมไปให้ไผดอมนอลา หรือลืมแป้งป้องเคยทา เอาน้ำหอมมา หยอดแทนเบาเบา ลืมกลิ่น
เอาด้วย
เออเออ
นี่สวยงามกว่านี่
อันนี้
นี่เป็นงานที่หลวงตา
เอออันนี้สุดยอดกว่า
อ่านี่หลวงตา นี่เออ
เออ
ยายแน่อ้าว
เออเออ
หมดนะอ้าวหมด
เกลี้ยง
หมดแล้วสมน้ำหน้าอยากอยู่ข้างนอกกัน
อ่ะ เรามี
ให้มีเหรียญไหม
ไม้สวรรค์ก้านบุญนะครับ ไม้สวรรค์ก้านบุญนะครับ สิบบาทนี่หนีหมดเลยห้าขวบ
พอพอได้ของฟรีปุ๊บของเสียตังค์เดินหนีหมดเลย
ห้องนี้หนีมันเอาเหลืออีกอันหนึ่งเร็ว
อ่าเหลืออีกอัน เหลืออีกอัน
เออเอา
อ่าเสียไม้ด้วยเสียไม้ด้วย
เออเย็ดเย็ด
ถูกทางกับกับผมก็ให้พี่น้องทุกทางจง
ไม่ อันนี้กาฬสินธุ์
มีความสุขฮะ
พูดภาษาตายห้าแม่มึงเออ
เอ้าเหยียดแมนใครเป็นลูกแล้วนี่
นั่นนี่กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์นะครับก็ มาเด้อพี่น้องมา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  ขึ้นฮอดเด้อมา
มาใครมาผมจะให้
ตอนนี้ที่เห็นก็เอพจนาโอพจนา มดลังสีมันดำรงวงทองจอยไม้ทองคำ พรชัยวรรณศรี
ใครมาก่อนผมให้นี่
โอ้ สายันนิรันดร
เข็มกัดหลวงปู่ศิลามาเลยนี่นี่
อ่า
นี่
เออ
อ่าเป็นไง
เออ เออ
สาธุอ่านี่
อ้าวอ้าวหมดหมด มันมีแค่หาอันอย่าแลนมาหลาย มันมีแค่หาอัน
ได้แล้วถอยไป
หมดยัง
อ่า
อ่า
แรงเรามีเยอะมากและอีกอย่างเราเกรงใจคนป่วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
นั่งรถส่วนตัวกันเต็มไปโรงพยาบาลไปหมดนะครับกระโดดลงมาก็ได้ฮะสละรถมั่งก็ได้ไอ้รถสามล้อที่วิ่งเข็นอย่างเงี้ย
ฮะ
อ่าใครไม่ทำบุญ
วีลแชร์
ขออยากให้พ่อแม่พี่น้องร่วมบุญร่วมกุศลกับพวกเรานะครับเป็นพระกาเป็นงานใหญ่เป็นงานบุญนะครับการทำบุญสร้างโรงพยาบาลอุปกรณ์ทางการแพทย์
ครับ
ถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์อย่างยิ่งใหญ่นะ
ไอการสะเดาะเคราะห์เนี่ย
สะเดาะเคราะห์
สะเดาะเคราะห์พ่อผมฮะ
เออ
พ่อผมจรูญชัยเสนา
เป็นไง
ครับ
เคยมาโรงพยาบาลเห็นกองพระป่าทำเป็นเมินเฉยเฮ้ย
อ่า
อะไรวะมันจริงหรือเปล่าวะเอาไปทำบุญเลยเปล่าไม่ทำแล้วปากไม่ดีอันนี้ไม่ได้มาว่าพ่อตัวเอง
นะ
เดินไปครับสัก
เป็นไง
เป็นไง
พักเดียวมีรถมารับ
ลบอะไรครับพี่
รถร่วมกตัญญู
โอ้โห
นี่บอกแล้วบุญเนี่ยมันคือทุกอย่าง
ใช่ใช่ใช่
ฮะ
เขาให้ร้องกี่เพลงเนี่ย
เพลงเดียว
เอาเพลงเดียวใช่ไหม
เพลงเดียวเพลงเดียวต่อไปเป็นโจเซฟโจเซฟ
เออเพลงเดียว ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากพี่น้องชาวกุชินารายนะครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงตบมือกับพรชัยวรรณศรี
ปรบมือต้อน
โอ้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคนหรือด้วงเนี่ยไอ้เหี้ยทำดึบดึบดึบดับ
ขอบคุณครับขอบคุณที่ได้ร่วมทำบุญกับผีครับวันนี้
อ่า
ทุกบาทครับมอบให้โรงพยาบาลของเราหมดครับ
ถือ ผมว่าพี่น้องอยากทำบุญกันเยอะนะไอ้หลอดมึงมึงถือขันไปรอบไป ไปถือขันรอบนึงไปคนละบาทสองบาทสิบบาทอะไรก็แล้วแต่เราเป็นสะพานบุญได้กุศลเยอะ
อ่า
ครับรอบนี้ร่วมทำบุญกับผีครับเพื่อถวายกับ
ฮะ
ให้กับโรงพยาบาลกุชินารายณ์
โอเคปล่อยมา
ร่วมสร้างห้องผ่าตัดขอบคุณพี่เดียครับปล่อยซาว
ปล่อยซาวเลยครับ
ถ้าเกิดมีห้องผ่าตัดครบแล้วผ่าตัดหน้าส้นตีนแบบนี้กูก็ไม่อยากจะผ่าเลย
หมอไม่รับครับผ่ายากพี่
อ๋อผ่ายากนะ
แฟนแฟนเพลงโปรดจงฟัง ผมร้อง หันกลับมาฟัง สังทองจะครับพี่น้องอย่าเพิ่งหนีหาย
อันนี้ให้หรือทำบุญเนี่ย
จาก
ทำบุญทำบุญให้นักร้องรับ
แฟนน้องพี่ผมยังไม่ตาย เหตุที่ผมนี้ขาดหาย
เสียบไม้เอามาให้ได้นะแต่เราไม่เอา
โอ้ย จะตายโชคร้ายสิ้นดี ผมไปติดคุกเพราะผมถูกกล่าวหา
คดีอะไร
ในเรื่องคดีพยายามฆ่า
หนัก
เมื่อก่อนนั้นนะ อยู่หน้าเวที
เพราะอะไร
เรื่องมีอยู่ว่า
เป็นไง
ตัวผมไปช้าก็หลายนาท
แล้วเป็นไงต่อ
ี แต่ก็รีบกันด่วนทีเมื่อถึงเวทีก็เริ่มแสดง
พอเริ่มแสดงปุ๊บ
ผมไปถึงช้าก็กล่าววาจา กับพี่น้อง
อ่ะ
ว่ารถมันเกิด ขัดข้องตัวผมสั่งทองก็ได้ชี้แจง
มา ช้าเพราะรถขัดข้อง
และต่อจากทั้งรายการก็คงแสดง
แสดงปุ๊บ
โดยไม่